มีผ้าขนหนูอยู่ครับ ไม่เป็นไรพี่ เราชินแล้ว น่าจะถอยตั้งแต่ทางเข้าแล้วใช่ไหมพี่
สวัสดีครับคุณผู้ชม Ready to See the World episode 26 นี้ ผมพาทุกท่านมาชมกับยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดบ้านเกิดของผมครับ ยอดเขาเทวดา อุทยานแห่งชาติพุเตย
ต่างก็ได้
สำหรับอุทยานแห่งชาติพุเตยนี้ก็ตั้งอยู่ที่อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นี่ก็คือยอดเขาเทวดาที่เราจะขึ้นไปในวันพรุ่งนี้เช้า เพื่อชมพระอาทิตย์ขึ้นนะครับผม อยู่บนยอดนู้นที่ชี้ไปเมื่อกี้ และนี่ก็คือวิวหน้าห้องนอนของผมครับหลังจากที่เราพักกันได้หายเหนื่อยแล้วครับพี่ที่เป็นเจ้าของลานกางเต็นท์ก็พาเราไปเที่ยวถ้ำครับ เป็นถ้ำตะเพินเงินนะครับ แล้วก็ต้องให้คนพื้นที่พาเข้าไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเองผมคิดว่าเราคงหาถ้ำไม่เจอ นี่คือสภาพทางเข้าถ้ำนะครับ คือยังไม่ได้มีการมาบำรุงรักษา หรือทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ คนพื้นที่เขาก็จะพาเรามา ถ้าเราต้องการมานะครับนี่ก็ดูสภาพทางขึ้นครับ ดูสิครับ ปากถ้ำอยู่ไหนเอ่ย ไปชมภาพกันครับ ว่าสภาพในถ้ำเป็นยังไง และผมจะเข้าถ้ำได้หรือไม่ ติดตามกันครับผม
เข้าได้เหรอเนี่ย ตกฝนในถ้ำว่ะ กูลงได้ไหมเนี่ย อืมลื่นนะเนี่ย
มองได้ระยะฟุตเดียว
ไฟมึงกระจอกมากเลย
ไม่มองไม่เห็นว่าเกียรติ
เอาไฟเลยนะ
กูกลัวลื่น ให้มัน ไม่ได้มันกลัวมันลื่นมันเป็นฝุ่น
แค่นี้เหรอ
เท่านี้ก็โอเคแล้ว สวยเนี่ย
บริเวณด้านในถ้ำก็เป็นถ้ำที่ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไม่ได้ใหญ่มากก็มีห้องมีโถง ให้สามารถเดินเข้าไปชมได้ สลับซับซ้อนกันไปครับบางทีก็ต้อง
นั่นดิ
มุดลอดเข้าไป
จานยังต้องมุดซะขนาดนั้น
ในห้องต่างๆนะครับ ก็ยังไม่มีการมาติดตั้งไฟหรือว่ามาทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจริงจังนะครับ แต่เราก็ได้ชม
ไอ้ยา
ธรรมชาติที่สร้างสรรค์ ความสวยงามอันนี้เอาไว้ครับ ถ้าใครมีโอกาสไปที่ พุเตยแห่งนี้ก็ติดต่อ
นี่สวย
เจ้าของลานกางเต็นท์หรือคนพื้นที่ครับ ให้เขาพาเราไปเที่ยวชมได้
ไม่สวย
แต่ต้องชมอย่างระมัดระวังนะครับ แล้วก็อย่าไปทำลาย
ไฟเกียรติสวย
ความสวยงามที่อยู่ข้างในนั้น เก็บออกมาแต่ความทรงจำที่สวยงามก็พอครับ
ยังไงล่ะเนี่ย มันลื่น ได้ยินเสียงอยู่ คนเดินมันต้องจับอะดิ
มันไม่ระยิบระยับหรอง่ายกว่าปะจะได้ไม่ต้องถือ
เนาะ เออเป็นกล้องติดหน้าอก
เออ
แบบพี่สิงห์อะ
มือจับเดียว
นี่แหละกูจะออกยังไงเมื่อกี้ ตอนเข้านี่นั่งลงมา
เออ งงอยู่ว่าอ้วน
เออ
มุดยังไงวะ
กูนั่ง
อ่ะ
เอาถ่ายลงมาเลย
อันนี้น่าจะขานต่ำ
เออ
กูถือไฟให้ นี่ หงายเลยเหรอ
อุ๊ย ตุดไม่พ้น ไป มันเมื่อก่อนมันเป็นทางน้ำนะเนี่ย
ชั้นทอง
พี่ยอมแพ้ขึ้นก่อนเลย ขอให้ขึ้นก่อนชนะพี่ไม่สู้ หนักไหม กำลังเย็นชอบ
หลังเราออกมาจากถ้ำแล้วนะครับ พี่เจ้าของลานกางเต็นท์ก็ พาเราไป ยังเส้นทางเพื่อจะเดินไปยังน้ำตกตะเพินขี้น้อยนะครับ ก็ทางก็ต้องเดินค่อยๆเดินลัดเลาะป่าไผ่ ค่อยๆเดินลงไปนะครับ แล้วก็ ทางก็ค่อนข้างลื่นนะครับ ใครจะไปถ้าตัวใหญ่ก็เดินอย่างความระมัดระวังนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นทางลาดครับ ก็เดินปกติไม่ได้มีปัญหาอะไร นี่แหละครับ ช่วงที่ต้องลุ้นแล้วก็
กล้องดีกว่า
ค่อยๆหย่อนตัวลงไปครับ ถ้ารีบเดินก็จะลื่นได้ครับผม อ้าวไปเอสค่อยๆหย่อนเอสอ้าวไปทีละก้าวอ้าว ฮึบฮึบฮึบไปเอส ฮึบ ไปนี่ยังจะหันมาบอกเพื่อนอีกเอาตัวเองให้รอดก่อนให้อ้วน ไปอ้วนไปฮึบ ฮึบ เอาไงดีวะ ฮึบ ฟึบฟึบฟึบ ฟึบฟึบฟึบ โอ้ตรงนี้ลื่นนะครับเนี่ยลื่น ไปไปอ้วนไปเรียบร้อย
ในรีวิวน้ำก็ประมาณนี้เหรอ เอ้ยในรีวิวที่เห็นคือมันแห้งกว่านี้ไม่มีเสียงน้ำเลย แต่หน้าฝนหนักๆต้องดูว่าขนาดไหน
น่าจะไม่เยอะกว่านี้หรอกน้ำมันไม่มีทางขังขนาดนี้แล้ว
ก็น้ำตกตะเพินขี้น้อยครับ ก็เป็นน้ำตกเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากครับ แล้วก็
น้ำจากข้างบนน่ะว่าถ้าฝนหนัก
สามารถแวะชมได้อย่างเดียวครับ ดูจากสภาพแล้วก็ไม่สามารถ ลงเล่นน้ำได้นะครับ ก็มาชมบรรยากาศความสวยงามของธรรมชาติครับ แล้วก็กลับขึ้นไปพักผ่อนที่ลานกางเต็นท์เช่นเดิมครับผม อ้าว ยังไงน่ะ ทางดีๆ แต่มันอ้อม ไม่เอาครับ ผมขอ ต่อสู้กับแรงโน้มถ่วง ฮึบ ฮึบ ขึ้นไปแล้วก็ทรงตัว แล้วเราก็มาถึงลานกางเต็นท์ครับ กางเต็นท์ให้เรียบร้อย วิวหน้าห้องนอนที่สวยงามครับผม ต้องรีบกางครับ เดี๋ยวฝนจะตกแล้ว กางเต็นท์อาบน้ำได้เวลาพักผ่อนครับ มาพบกันพรุ่งนี้เช้าครับ สำหรับอาหารที่ลานกางเต็นท์นี้เราต้องสั่งเป็นข้าวกล่องขึ้นมานะครับ ไม่ได้สามารถทำอาหารได้ เพราะเราไม่มีอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบนะครับ แล้วก็จะมีมาม่าให้ นอกจากมีการน้ำร้อนมาต้มเพื่อกินมาม่าครับผม ส่วนนี้ก็เป็นเช้าวันต่อมาครับ เราตื่นกันตั้งแต่ ตี 4นะครับ เพื่อจะรีบใช้เวลาเดินเท้าขึ้นไป ชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอดเขาเทวดาครับ นี่คือสภาพทางขึ้นครับผม
ตอนนี้เราคือ ขึ้นจะมาถึง ยอดเขาเทวดาแล้ว นิดเดียว เดินมาจะชั่วโมง ไม่ได้ถ่ายเลย มันสูง บรรยากาศตอนนี้ครับ800 เมตร ถึงแล้วครับ600 ขั้นเฮีย
นับเลยเหรอ
ชันๆอ่ะ ตั้งแต่400ขึ้นมา
สำหรับระยะทางในการเดินขึ้นยอดเขาเทวดานะครับ ระยะทางประมาณ 800 เมตรนะครับ ที่ความชันประมาณ 70 องศานะครับผม บันไดจากที่ผมนับคร่าวๆก็เกือบ 1,000 ขั้นได้นะครับ จาก 400 เมตรขึ้นไปถึงข้างบนคือ 600 ขั้นที่ผมนับได้ นี่คือบรรยากาศข้างบนครับที่ขึ้นไปก็พอดีวันนี้หมอกหนาครับ ที่ผมชี้ก็คือบริเวณที่ผมนอนเมื่อคืนเนาะ แล้วก็เราก็ดูบรรยากาศหมอกเคลื่อนตัวเอาครับ คงไม่ได้เจอพระอาทิตย์ขึ้นครับวันนี้ ก็ถือว่า เป็นโชคชะตาในการเดินทางครับ แต่หมอกเคลื่อนตัวแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเช่นกัน หลังจากที่เดินลงมาครับ เราก็ แวะที่ร้านกาแฟที่เป็นลานกางเต็นท์ครับผม ชื่อ ปิละด่องนะครับ เราก็ทานอาหารเช้าที่นี่ พักขาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเก็บสัมภาระครับ เก็บเต็นท์อาบน้ำแล้วก็นัดเวลาให้พี่เขามารับ เพื่อ ลงจากยอด อุทยานแห่งชาติพุเตยครับ แล้วเราก็ไปทานข้าว เป็นอันว่าจบทริป ยอดเขาเทวดาพุเตยแห่งนี้ครับ ขอบคุณผู้ที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วพบกันทริปต่อไปของ Ready to See the World ครับ ขอบคุณครับ